โอ้โห
โอ้ย สวยเบา
มันไม่ได้ลงปกวอลลุ่มปะวะ
ใครก็ได้ถ่ายคลิปไปสิ
อันนี้ไม่ได้เข้าเล่มนะ
ขอมุ้งมิ้งหน่อย
เอาแบบมุ้งน่ารักน่ารัก
เป็นอะไร
พี่โกมีอะไรจะพูดกับน้อง
โอ้โห
ไปตูดดิ
อายไหม
ขำอ่ะ
อายไหม
อะไรนะเจมจะเลี้ยงไอติม
เอ
เอ
อ
อ
อ๋อ
พี่คะเหมาคันหนึ่งค่ะ
ทำน้ำดี
ไอ้เรื่องเลี้ยงไอติมเราไม่ได้ยินเลยนะ
อะไร
กลับบ้านไหมเดี๋ยวจะถ่ายถึงเย็น
พัฒนามาเถอะเร็วๆก็ถ่ายวิดีโอ
หาหมอไหมวันนี้
กลับ
อยู่
วันนี้จะเดินกลับเดินกลับ
เถอะ
อ่ะรอก่อนเออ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 อืมอืม
โอ้ย
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปเออเออเออ
เจมส์
แน่
จ้ะจ้ะ
อ๋อ
ไอ้ที่ถ่ายไว้ไม่ได้เลยเนี่ย
สรุปที่ถ่ายไปลืมปรับแสง
เก่งเก่งมากเก่งมาก ฝั่งนู้นไม่มีคนถ่าย
โอ้
ลงเนี่ยนะจะไปดู
โอ้